อาสาฬหบูชา วันเพ็ญเดือนแปด ขึ้นสิบห้าค่ำ เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนาคือ หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงแสดงปฐมธรรมเทศนา ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร แก่เหล่าปัญจวัคคีย์ สอง ท่านโกณฑัญญะ หนึ่งในห้าปัญจวัคคีย์ ได้บรรลุธรรม และขอออกบวชเป็นพระสงฆ์ สาวกองค์แรก ในพุทธศาสนา สาม จึงมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เกิดขึ้นครบบริบูรณ์ เป็นพระรัตนตรัยในวันนี้ จันทร์แจ่มฟ้า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด ณ ป่าอิสิปัตตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี แคว้นกาสี พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมธรรมเทศนากัณฑ์แรก แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คือ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ อัสสชิ พระธรรมนั้นคือ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ว่าด้วยการหมุนกงล้อแห่งธรรม ในเรื่องของอริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ คือ ทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรรู้ สมุทัย ความอยากมี อยากเป็น อยากได้ อันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ควรละ นิโรธ ความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด ควรทำให้เกิดขึ้น เมื่อปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้รับฟังธรรม ท่านโกณฑัญญะก็ได้บรรลุโสดาบัน และขอออกบวช นับเป็นพระสงฆ์สาวกองค์แรก พระศาสดาจึงได้เปล่งวาจาว่า อัญญาโกณฑัญญะ โกณฑัญญะ รู้แล้วหนอ เพ็ญเดือนแปด สิบห้าค่ำ พุทธธรรมครบสังฆะ อาสาฬหบูชา วันปฐมบรมเทศนา ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากองค์พระศาสดา เกิดอัญญาโกณฑัญญะ พระสงฆ์นาม องค์สัมมาสัมพุทธะ ชี้ธรรมรัตนะ อริยสัจสี่ ทุกข์เพราะมีสมุทัย นิโรธได้โดยมรรคงาม เลิกคิดผิด ติดอวิชชา ใช้ปัญญา ลาทุกข์สาม ละตัวตน สตินำ ปล่อยวาง ว่าง ทางสัมมา หมดกิเลส หยุดตัณหา อุปาทาน สิ้นทุกราน ใจสราน ผ่านปัญหา ด้วยปัญญา ศีลสมาธิ มัชฌิมาปฏิปทา คืออริยมรรคา สายกลาง ทางรอดภัย อยู่ในโลกอย่างเหนือโลก พ้นโศกเศร้า ไม่รับเอาผัสสะอารมณ์ไหน ไร้ตัวกู จิตรู้ว่าง วางเลสกิเลสใน ไม่หวั่นไหว ใจสะอาด เย็นสงบ พบนิพพาน ไม่ยึดมั่น ไม่ถือมั่น ในขันธ์ห้า สิ้นอัตตา ตัวตน พ้นวัฏสงสาร ไม่หลงรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ จิตเบิกบาน สว่างใส ไม่ติดสุข ดับทุกข์เอ่ย ธรรมณีเทพ หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก